สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับการติดตั้งเจ้าตัวท้ายสั้นพับได้นะครับสำหรับรุ่น Kawasaki Ninja 400 นะครับตัวท้ายพับได้เนี่ยก็จะเป็น แบรนด์ตัวใหม่เลยนะครับเป็นตัว Buffalo นะครับเป็นตัวควายอยู่ด้านหน้าก็เดี๋ยวผมจะมาติดตั้งให้ดูกันนะครับ สำหรับตัวท้ายธรรมดานะครับของเราก็จะยึดน็อตทั้งหมด2ตัวนะครับพอเวลาเราถอดตัวท้ายเดิมออกแล้วนะครับมันก็จะมีรูทั้งหมด4ตัวนะครับแต่ว่าเราก็ยึดทั้ง2ตัวนี้ก็พอนะครับ2ตัวหน้า สำหรับน็อตยึดเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเป็นตัวท้ายธรรมดานะครับก็ใช้น็อตของตัวท้ายเดิมที่เราถอดออกมาใส่ยึดได้เลยเพราะว่ามันจะพอดีกับรูเดิมเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาติดตั้งให้ดูกันนะครับ สำหรับตัวท้ายที่เราบอกนะครับก็จะเป็นแบรนด์ Buffalo Wing นะครับเนี่ยจะเป็นตัวนี้ทำมาออกมาได้แข็งแรงมากเลยนะครับแล้วก็จะมีรูยึดขาไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ ทีนี้เราก็มาติดตั้งตัวไฟเลี้ยวกันได้เลยนะครับ สำหรับไฟเลี้ยวแต่ละรุ่นนะครับบางรุ่นเขาก็จะให้เป็นหัวปลั๊กมาหรือว่าบางรุ่นจะให้เป็นตัวสายไฟมาเลยเนี่ยเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่าเราก็จะมีปลั๊กต่อมาเป็นตัวช่วยด้วยนะครับเป็นตัวเสริมไฟเลี้ยวอีกทีนึง แล้วก็ติดตั้งไฟเลี้ยวก่อนได้เลยครับ ตัวขาไฟเลี้ยวเราก็ยึดน็อตได้เลยนะครับเรา ปรับระดับ ตามที่เราต้องการไว้ก่อนได้เลยครับนี่เราก็ยึดน็อตแล้วค่อยมาไขยึดแน่นอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ นี่ผมก็มาใส่อีกข้างหนึ่ง หลังจากเราประกอบตัวท้ายสั้นกับไฟเลี้ยวเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องของไว้สำหรับสายไฟเลี้ยวสอดเข้าไปนะครับแล้วก็เอาตัวสายไฟเลี้ยวของเราเนี่ยสอดเข้าไปได้เลย สำหรับท้ายตัวนี้นะครับผมก็แนะนำว่าติดตั้งแค่2รูด้านหน้า2รูนี้พอนะครับเพราะว่าเวลาเราพับเนี่ยมันจะได้ไม่ไปขัดกับตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็ ยึดน็อตได้เลย พอเราใส่ตัวน็อตขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ ใส่น็อตตัวเมียยึดประคองไว้ก่อนก็ได้ครับ1ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งก่อนที่เราจะยึดแน่นเนี่ยเราก็ไปปรับระดับตัวท้ายให้พอดีกับที่เราต้องการนะครับทีนี้ผมก็จะยึดทิ้งไว้ก่อน1ตัว อย่างนี้แล้วผมก็จะมาใส่อีกตัวหนึ่งกันนะครับแล้วก็ปรับระยะของตัวท้ายอีกทีหนึ่ง สำหรับอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าเกิดตัวสายไฟเลี้ยวตัวไหนที่ไม่มีปลั๊กต่อมาเนี่ย ผมก็แนะนำว่าใช้ปลั๊กต่อแล้วใช้ตัวสายไฟนะพันเข้ากับหัวปลั๊กได้เลยนะครับก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะตัวนี้ผมก็จะพันให้ดูนะครับ แล้วก็พันกับหัวปลั๊กไว้ได้เลยครับแบบนี้ แต่สำหรับตัวไฟเลี้ยวตัวไหนที่มีหัวปลั๊กมาให้เราก็เสียบกับตัวปลั๊กต่อของเราได้เลยนะครับ จากที่เราพันเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัว ยางนะครับปิดรองตัวสายไฟไว้ไม่ให้ตัวสายไฟมันชนกันนะครับ ทีนี้เราก็มาพันอีกข้างหนึ่ง สำหรับตัวท้ายที่เราติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวท้ายธรรมดาไม่ใช่แม่เหล็กนะครับแต่ว่าสามารถพับเก็บหรือกางออกได้นะครับโดยการที่เราคลายน็อตสองข้างนี้ออกก่อนนะครับ คลายให้มันหลวมก่อนนะครับแล้วเราก็ปรับระดับตามที่เราต้องการหรือว่าเราจะพับเก็บไว้แบบนี้เลยก็ได้นะครับแล้วเราก็มาขันน็อตยึดแน่นตรงนี้อีกทีนึง สำหรับวันนี้ผมก็ติดตั้งตัวท้ายสั้นจากแบรนด์ Buffalo Wings กับตัวไฟเลี้ยวแต่งให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวสายไฟอย่างที่ผมต่อให้ดูนะครับทีนี้ผมก็จะมาเปิดไฟเลี้ยวให้ดูกันนะครับ ตัวไฟเลี้ยวนี้ก็การกระพริบก็จะขึ้นอยู่กับรีเลย์ของรถเรานะครับเราสามารถซื้อรีเลย์แต่งมาเพื่อปรับความเร็วของการกระพริบของไฟเลี้ยวของเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ติดตั้งตัวท้ายสั้นกับไฟเลี้ยวให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามครั้งต่อไปว่าเราจะมาติดตั้งตัวท้ายสั้นกับรถรุ่นไหนกันอีกก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของทางร้านกันด้วยนะครับ